อะไรที่ทำให้ Nike Dunk High เอส อี พิเศษกว่ารองเท้ารุ่นอื่นๆ จนนักสะสมไม่ควรพลาด เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบรองเท้านะครับ ทุกๆคนเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะว่า Nike Dunk High เนี่ยถือเป็นรองเท้าหุ้มข้อที่ผลิตจากวัสดุสุดพรีเมียม ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าในรุ่น เอส อี ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ผลิตออกมาเพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นของ Swoosh ซึ่ง Swoosh ก็คือที่มาของโลโก้แบรนด์ดังระดับโลกที่พวกเรารู้จักกันดีในชื่อของ Nike นั่นเองนะครับ โดยสาเหตุที่เรียกโลโก้ตัวนี้ว่า Swoosh เนี่ยก็เป็นเพราะรูปเส้นโค้งที่มีการตวัดหางให้แหลมเฟี้ยว แล้วก็มีเสียง วืชที่ตัดผ่านอากาศอย่างรวดเร็ว โดยคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะออกเสียง วืชเนี่ยเป็นเสียงว่า Swoosh นั่นเองนะครับ แรกเริ่มเดิมทีในสมัยก่อน Nike ถือว่าเป็นรองเท้าที่โด่งดังมาจากกีฬาบาสเกตบอล ดังนั้นรองเท้าส่วนใหญ่เนี่ยจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้บนคอร์ตพื้นไม้ แต่ด้วยรูปทรงที่สวยงาม และตัวรองเท้าเนี่ยก็สามารถเข้ากับการแต่งตัวแนวต่างๆได้เป็นอย่างดี ทำให้ในเวลาต่อมานะครับ Nike เนี่ยก็ได้รับความนิยมในหมู่คนที่ชื่นชอบแฟชั่นแนวสตรีทด้วย และการเปิดตัวของรองเท้ารุ่นนี้ก็คือการกลับมาเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีของ Swoosh ที่ผลิตจากวัสดุหนังกลับสุดทน โดยมีการออกแบบให้งามหยดเลยนะฮะ และจะมีส่วนหุ้มข้อที่มีความนุ่มพิเศษ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เองนะฮะ ก็ทำให้ Nike Dunk High เอส อี กลายเป็นรองเท้าสไตล์โมเดิร์น แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีการใช้รูปแบบของ Swoosh แบบดั้งเดิมอยู่ โดยในรุ่นนี้หากว่าเราสังเกตดีๆนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มความพิเศษไปด้วย ด้วยข้อความตัวเล็กๆที่ข้างรองเท้านะฮะ เป็นการระลึกถึงวันที่มีการใช้ Swoosh เป็นครั้งแรก นั่นก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือราวๆ ห้าสิบ ปีที่แล้วนั่นเอง ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ายังมีการเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรองเท้า ด้วยป้ายร้อยเชือกรองเท้าแบบที่สามารถถอดออกหรือว่าเลื่อนเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งได้ตกแต่งอยู่ที่เชือกรองเท้า โดยถ้าหากเราลองมองมาใกล้ๆนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีการประดับอัญมณีเม็ดเล็กๆอยู่ด้วย คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เห็นตัวจริงเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่าตัวอัญมณีตัวเนี้ยไม่ได้มีขนาดใหญ่จนทำให้รองเท้าดูแต๋วมากมายอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะด้วยขนาดระดับเนี้ย เวลาที่คุณสวมใส่แล้วเดินจริงๆเนี่ย จะไม่มีใครมองเห็นอัญมณีเม็ดเล็กๆนี่หรอกครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันอัญมณีเม็ดเล็กๆเนี่ย ก็จะสามารถเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรองเท้าได้ โดยตรงนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าทาง Nike เนี่ยออกแบบตัวอัญมณีและป้ายร้อยเชือกมาได้อย่างลงตัวสวยงามจริงๆนะครับทำให้การนำประวัติศาสตร์ของโลกกีฬามาหลอมรวมกับแฟชั่นบนท้องถนน ดูมีคุณค่าขึ้น ส่วนเชือกรองเท้าเนี่ยก็แนวสุดๆเลยนะครับ คือจะมีการใช้ข้างละสองเส้น สองสี ซึ่งก็เป็นการจับคู่สีที่ลงตัวด้วยครับ Nike Dunk High เอส อี ตัวนี้จะมาในแบบของรองเท้าหุ้มข้อ แต่ทางผู้ออกแบบเนี่ยก็ได้พยายามสร้างให้รองเท้ารุ่นนี้สามารถสวมใส่ได้อย่างสบายๆ โดยมีพื้นรองเท้าแบบโฟมชั้นกลางที่สามารถช่วยรองรับแรงกระแทก พร้อมตอบสนองได้ดี และน้ำหนักเบา ส่วนพื้นรองเท้ารองชั้นนอก ก็ได้มีการออกแบบให้มีลายวนก้นหอยในแบบรองเท้าบาสสุดคลาสสิก เพิ่มความทนทานและการยึดเกาะเช่นเดียวกับสไตล์ของรองเท้าระดับตำนาน ในบริเวณส่วนหุ้มข้อสูง จะเป็นแบบบุนวมเดิมของดีไซน์รองเท้าบาสที่ยังคงมีกลิ่นอายลุคโอสคูลเจือปนอยู่ด้วย ป้ายลิ้นรองเท้าเป็นแบบย้อนยุค มีรูระบายอากาศที่ปลายเท้า คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เห็นตัวจริงของรองเท้ารุ่นนี้นะฮะ จะเห็นว่าสีมันเนี่ยไม่ใช่เป็นสีขาวจั๊วะนะ แต่มันจะออกไปในทางสี light bone หรือว่าสีกระดูกอ่อนที่ออกครีมครีมสลับกับสีเขียว โดยอีกเฉดสีหนึ่งนะฮะจะเป็นสีแดง ซึ่งก็เป็นสีแดงที่กำลังสวยนะ ไม่ใช่สีแดงจี๊ดที่ดูแล้วตุ้งแช่อะไรแบบนั้นนะฮะ ซึ่ง Nike Dunk High เอส อี ตัวนี้นะฮะ เป็นรองเท้าที่มีฐานการผลิตมาจากเวียดนาม โดยราคาหน้าช็อปเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครได้ราคาหน้าช็อปมาสะสมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคุ้มอย่างแรงเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ราคาที่สูงเลยอะถ้าเทียบกับรองเท้าแบบเนี้ยในรุ่นปกตินะครับ และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของ Nike Dunk High เอส อี ซึ่งถือว่าเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับรองเท้าวิดีโอแรกในช่องผมเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอที่มีเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจดูคลิปนี้เยอะเนี่ย อนาคตผมก็จะหารองเท้ารุ่นพิเศษรุ่นอื่นๆมาให้เพื่อนๆชมกันอีกนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่า กุหลาบย่อมมีหนาม หญิงงามย่อมมีผัว ขอคารวะหนึ่งดอก